พ้นจากค่ำคืนนี้เป็นต้นไป กรณีของตากใบจะเป็นด่านทดสอบครั้งประวัติศาสตร์ในทางการเมืองในทางการบริหารประเทศและในเรื่องของความรู้สึกของคนภาคใต้
ถึงตอนนี้ก็หกชั่วโมงอะ
หกชั่วโมง
หกชั่วโมงขาดอายุความทันไหมเนี่ย
พี่วี
ทำอะไรทันไหมทำอะไรไม่ได้เลย
พี่วี พี่วีดูดูคำคำสั่งศาลนะ
ครับ
คดีนี้ วันที่ยี่สิบห้าคือจบในคดีความ
ตุลา
แต่ในส่วนของผู้ต้องหาที่
สอง
เป็นจำเลยแปดสองชุดชุดละแปดคน
สองชุดนะสองชุดนะ แปดแปดเออเก้า
เจ้าหน้าที่สามารถที่จะนำตัวผู้ต้องหา เข้ามาขึ้นศาลอีกครั้งจนศาลจะนั่งบัลลังก์วินิจฉัยในวันจันทร์
วันจันทร์นะ
เพราะ
อ๋อ
ครบวันที่ยี่สิบห้าคือเที่ยงคืน
แต่ว่าสามารถออกมาได้ถึงวันจันทร์เหรอ
ถึงวันจันทร์
โอ้ยังมียังได้ลุ้น
ยังมีก๊อกสอง
ยังได้ลุ้นเลยแต่คิดว่าลุ้นตรงนั้นมีโอกาสเกิดขึ้นไหมพี่โอมาถึงยี่สิบปีเนี่ยมันมีโอกาสไหม
จบ นี่ถ้าเขาหนีไปขนาดนี้อย่าหมายเลยว่าจะมีใครนำตัวนายกนายขอนายคอมาสู้คดี
โอ้โห ในวันจันทร์
ในวันจันทร์
โอ้โห
และถ้านำตัวนายกนายขอที่เป็นจำเลยทั้งสิบหกคน
ครับ
ชุดละแปดชุดละแปดมาขึ้นศาลมันก็จะพิจารณาไม่หมดคดีเฉพาะนายกนายขอที่นำมาเท่านั้น
ใช่ไอ้คนอื่น
ส่วนนายคอนายงอที่หนีไป
ใครที่หนีไปข่าวยุความหมด
ขาดอายุความหมด
คือได้เฉพาะคนที่จับมาได้เท่านั้น
ถูก
โอ้
พี่วีเห็นความยากลำบากยัง
อืม
คดีนี้เป็นคดีที่ต่อสู้กันมาอย่างยาวนานจากความขัดแย้งทางการเมือง
ครับ
นะตั้งแต่ปล้นปืนเมื่อมกราคมปีสี่ สี่เท่าไหร่นะ
วันที่สี่มกราคมสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
สี่สิบเจ็ด นำมาซึ่งวันที่ยี่สิบห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
นี่คือมกราคมโอ้หลายเดือนกันนะ
ที่มีการจับชรบหกคน
ชุม หกหกคนว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการปล้นปืน
ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการปล้นปืนและเอาปืนปล้นปืนนั้นแหละเอามาใช้ในการก่อการร้ายหรือสร้างความ เดือดร้อนให้ประชาชนในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
พอจับ หกคนที่ว่าผู้สงสัยปั๊บมีคนพันห้าร้อยคนไม่พอใจมาชุมนุม
อืม ครับ อืม
เรียกร้องให้ปล่อย
ครับเรียกร้องให้ปล่อยตัวหกคนเนื่องจากเป็นช่วงรอมฎอน
ทั้งหกคน ครับ
มีทั้งกระบวนการมาด้วยใจ
ออร์แกนิก
มี มีทั้งกระบวนการมาโดยการจัดตั้ง
จัดตั้ง จัดตั้งมีไหม
มีทั้งกระบวนการมาโดย
หลอกล่อ
มือมือที่ปฏิบัติการ
มือ มองเห็นไหมมือที่มองไม่เห็นไหมหรือว่ามือมองเห็น
เขา ผมผมพูดคุยกับกองทัพหลายคราวผมพูดคุยกับทางตำรวจหลายคน
มือมองไหม
เขาบอกมือนั้นมองเห็นว่าใครเป็นใคร บี อาร์ เอ็น นี่หนึ่ง
ครับ ครับ
นะ กลุ่มนักการเมืองในพื้นที่ภาคใต้ก็หนึ่ง
คือผมก็ลองคุยกับแกนแกนนำของรัฐบาลในยุคนั้นนะยุคคุณทักษิณไม่ได้คุยคุณทักษิณว่าไม่แน่ใจแต่ว่าคุยแกนนำโอ้จริงๆเขาอ้างว่าช่วงนั้นเป็นช่วงหลายๆเหตุการณ์ที่ต้องการที่จะเป้าหมายอยู่ที่การรัฐบาล
อ่าอ่า อ่า ใช่
หลายเหตุการณ์นะ
ใช่
ลงพี่เอานะนะสี่เจ็ด สี่แปด
อืม
สี่เก้ารัฐประหาร
โอ้โห
สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้ารัฐประหาร
มันคุณจำได้ไหมตอนนั้นโจรกระจอกอ่ะ
ก็ก็มันขยายถูกขยายวาทกรรมนั้น
ใช่ไหม
ไม่แม้แต่ว่าเหตุการณ์โอเคในสี่เจ็ด
อืม
นะเหตุการณ์เรื่องของตากใบ
ใช่
สี่แปดชุมนุมใหญ่ไหม
ชุมนุมใหญ่
อ่าสิบกันยารัฐประหารนะ
อืม
อันนั้นบางส่วนความจริงบางส่วนที่เขามองว่าหลายๆเรื่องถูกสร้างสถานการณ์ขึ้นมาเป้าหมายเพื่อคือล้มรัฐบาลทักษิณชินวัตรด้วย
ใช่เชื้อไฟจากตากใบนำไปสู่ความรุนแรงและสันติสุขในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
เป็นปฐมบทใหม่เลยนะเขาเรียกว่านะ
เลื้อรังมาจนปัจจุบันครับ
ปฐมบทใหม่เลยนะ
ความรุนแรงได้ต่อเนื่องกันมาคดีความเดินหน้ากันไปหลังจากมีการสลายการชุมนุม
ครับ
ผู้ที่นำไปสู่การสลายชุมนุมตอนนั้นน่ะตัวแกนหลักเนี่ยมีสองคน
ครับ
สามคนอ่ะหนึ่งแม่ทัพภาคที่สี่
อืม
พิสารวัฒนะ วงศ์คีรี
อืมส
แม่ทัพ
สสของเพื่อไทยซึ่งได้ลาออกไปแล้ว
อ่าปาร์ตี้ลิสต์ต่อมาผบ.พลรห้า
ครับ อืม
ต่อมาผอสอบต
ครับ
ศิวะแสงมณี
โหนี่แก
อันนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยอยู่ในสถานการณ์
อืม
ที่เหลือเป็นองค์ประกอบ
เยอะ
พ้นจากนั้นมาเกิด
คนคนขับอะไรนะคนขับคนขับรถอะไรพวกนี้นะเกี่ยวข้อง
บางคน ตอนนี้นะในข้าราชการที่มีอยู่ทั้งหมดนี่เกษียณไปหมดแล้วนะ
ครับ
ที่เป็นผู้ต้องหาต้องคดี บางคน อยู่ที่กองทัพไทย
อืม
เป็นผู้ต้องหา
ครับ
เป็นจำเลย บางคน เป็นปลัดอำเภอ เอางี้แล้วกันแต่รัฐไม่สามารถเอาคนเหล่านี้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมได้
<laughs> ครับ ครับ
มันจึงเป็นความรู้สึกของประชาชนตอนนี้ นิติกรรมจำต้องพรากไปก่อน
ใช่
แล้วค่อยมาต่อสู้ใหม่
ก็อย่างที่บอกนะยุติยุติยุติธรรมที่ล่าช้าเนี่ยคือความไม่อยุติธรรมคำถามเมื่อหมดอายุความแล้วเนี่ย
อ่า อืม เออ
ตอนนี้คนก็ห่วงห่วงว่าโอ้แล้วจะเกิดอะไรขึ้นมาบ้างหลังจากขาดอายุความหมดอายุความเนี่ยสิ่งที่รัฐบาลควรทำโอเค
อืม
step แรกเนี่ยนายกได้ทำไปแล้ว
อ่า
เสียใจและขอโทษ
อันนี้ดี
อ่ะทำไปแล้วแต่หลังจากนี้สิครับแค่นี้มันพอไหมล่ะ
ดีมากๆ คุณดูนะข้อสังเกตข้อเสนอแนะกลุ่มปัตตานี กลุ่มปัตตานีก่อนนะ
ครับ
และภาคประชาชนเขาเสนอยังไง
อื
ขอให้ ประชาชนในพื้นที่ ญาติผู้เสียหาย
ครับ
สามารถจัดงานรำลึกวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมได้ทุกๆปีสำหรับผู้เสียชีวิต
อืม
ที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากกระบวนการยุติธรรมในประเทศ
ไอเนี้ยไอนี้อ่อนไหว
อ่อนไหวไหม
ไอนี้ต้องต้องต้องดูอย่างละเอียดอ่อนไหวอ่อนไหว
อ่า
อ่อนไหว
อันนี้หนึ่งนะ
ครับ
ต่อมาข้อเสนอของเขา บอกว่าควรนำผลการศึกษาของแอฟริกาใต้ที่มีความขัดแย้งกันอย่างรุนแรง
ครับ
และตั้งคณะกรรมการขึ้นมาพิจารณาเรื่องนี้แล้วเสนอต่อรัฐบาลให้นำเรื่องหนึ่ง
อืม
พิจารณาว่าบรรดาข้าอดีตข้าราชการข้าราชการ
ครับ
ที่เป็นผู้ต้องหาและไม่เข้าสู่กระบวนการทางคดี
คือที่หนี ที่หนีจนขาดอายุความเนี่ยเออ
ที่หนี ที่หนีอายุความ ตัดเงินบำเหน็จเงินบำนาญลิฟต์เครื่องราชเพราะไม่เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมคุณหนีคดี
เออนะ เออไม่เกี่ยวนะ
รัฐบาลจะเอาไหม
เอออันนี้น่าสนใจนะให้เห็นว่าแบบจริงจัง
ผมว่าเรื่อง
เพราะนี่เป็นกรณีของหนีคดีไง
ใช่
แต่ถ้าเขามาสู้คดีเนี่ยไม่ควรพิจารณาเขาเรื่องนี้ปล่อยไปเพราะรอให้แบบตัดสินถึงที่สุด
ถูกรัฐบาลมีสองมิติครับมิติหนึ่ง
ครับ
บอกว่าในฐานะฝ่ายบริหารเนี่ย
อืม
เมื่อข้าราชการที่อยู่ภายใต้การบริหารและอดีตข้าราชการที่กินเงินบำเหน็จบำนาญอยู่เนี่ย
และมี
หนีคดีไม่มาสู้คดี
ครับ
คุณจะจัดการยังไง อันนี้หนึ่งนะ
อืม
สองต้องพิจารณาเหมือนกันข้าราชการเหล่านั้นปฏิบัติตามแนวนโยบายปฏิบัติตามคำสั่งทางราชการ
ครับ ถอดอืม
เมื่อต่อสู้เมื่อปฏิบัติแล้วเกิด มีปัญหาทางคดีความเขาเนี่ยจะทำยังไงในการดูแลตัวเอง
โหนี่ต้องเสนอถ้าถอดยงถอดยศเลยนะ
เออ
เอาหมดเลย
ผมว่าเรื่องนี้เป็นจุดยืนของรัฐบาล
เอาแรกๆไปก่อนเลยส่วนวิธีป้องกันความรุนแรงหรือว่าความไม่พอใจไอ้นั้นหน่วยงานต่างๆก็ว่าไป
ว่ากันไปได้
ไอ้นี่คือ step แรกต้องทำนี้ก่อนอันนี้ข้อเสนอมาใช่ไหม
ถูก ใช่
น่าสนน่าสนใจเหมือนกันนะ
ผมว่าเรื่องนี้เป็นข้อเสนอที่รัฐบาลต้องพิจารณาครับ
ครับ
และ พิเคราะห์ข้อดีข้อเสียแต่ปฏิเสธเรื่องความรับผิดชอบในฐานะรัฐบาล ที่ต้องผดุงรักษากระบวนการยุติธรรม ไม่ได้ครับ
ครับ
ท่านไม่สามารถที่จะปล่อยให้บรรดาข้าราชการ ลูกจ้างประจำคนที่กินเงินเดือนคนที่กินบำเหน็จบำนาญ หนีคดีไม่เข้าไปสู่กระบวนการทางกฎหมาย
โอ้
ไม่ได้ครับ
และแน่นอนครับบทเรียนความขัดแย้งความรุนแรงในทุกๆครั้งเนี่ยมาจากความยุติธรรมที่ไม่ยุติธรรมไอ้นี้ต้องบอกเลยนะกติกาของคนอยู่ร่วมกันในสังคมเนี่ยสำคัญมากแต่ถ้าคน
อืม ถูก อืม
หลายๆส่วนหรือมองว่ากติกาต่างๆเริ่มไม่เป็นธรรม
อืม
แล้วเริ่มที่จะเลือกปฏิบัติไอ้นี่น่าห่วงมากความรู้สึกเนี่ยนะฮะดูเหมือนจะเรื่องเล็กๆแต่มันพร้อมที่จะขยายเป็นเรื่องใหญ่ก่อความขัดแย้งรุนแรงที่น่าวิตกในอนาคตได้เลยทุกความรู้สึกไม่พอใจของประชาชนเนี่ยมักมีมือที่มองไม่เห็นเนี่ยเกี่ยวข้องเสมอ
อ่า อืม ใช่
ถ้าตัวเองคิดว่าตัวเองเสียเสียผลประโยชน์หรือว่าเสียโอกาสอะไรบางอย่างทางการเมืองเพราะ
อืม
เรื่องของตากใบเป็นจุดที่อ่อนไหวเป็นโจทย์ใหญ่ที่รัฐบาลแพทองธารชินวัตรต้องเร่งจัดการความรู้สึกเนชั่นอินไซต์นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ